ตัวอย่างที่ 3 กรณีคู่สมรสได้ส่วนแบ่งเสมือนหนึ่งเป็นทายาทชั้นบุตร เจ้ามรดก มีคู่สมรสชื่อสุดสวย มีบุตร ชื่อทองคำ ทองคำแต่งงานกับแท่งทอง ซึ่งแท่งทองเป็นลูกสะใภ้ของเจ้ามรดกกับสุดสวย มีบุตรสองคน คือข้าวต้มกับข้าวตัง ซึ่งข้าวต้มและข้าวตังเป็นหลานของเจ้ามรดก หลังจากนั้น เจ้ามรดก ถึงแก่ความตาย มีมรดก2 ล้านบาท จงแบ่งมรดก คนที่จะได้รับมรดกคือทองคำซึ่งเป็นบุตร เป็นทายาทลำดับหนึ่งผู้สืบสันดาน และสุดสวย คู่สมรสภริยาของเจ้ามรดกซึ่งยังมีชีวิตอยู่ จะได้รับมรดกเสมือนหนึ่งว่าเป็นทายาทชั้นบุตร ทองคำและสุดสวย จะได้รับมรดกคนละ1 ล้านบาท ส่วนแท่งทองลูกสะใภ้ไม่ใช่บุตรของเจ้ามรดก และไม่ใช่ทายาทของเจ้ามรดก ไม่มีสิทธิรับมรดก หลานคือข้าวต้มกับข้าวตัง ไม่มีสิทธิรับมรดก สรุปคนที่จะได้รับมรดกคือ ทองคำทายาทลำดับหนึ่งของเจ้ามรดก จะได้รับมรดก1 ล้านบาท สุดสวย คู่สมรสของเจ้ามรดก จะได้รับมรดก1 ล้านบาท